สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับทุกคนในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทุกคนสำหรับใครที่ถามผมมาในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันนะครับตารางเวลาเอ๊ะทำไมคุณปุ้ยยังไม่ลงไว้ติดหนี้ไว้สักคืนหนึ่งแล้วกันนะพรุ่งนี้จะจัดการให้นะครับในเอาสักช่วงสายๆไม่เกินเที่ยงแล้วกันนะครับแต่ขอย้ำไว้เลยนะว่าเวลามันก็ใกล้เคียงจากของเดิมนั่นแหละเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เราจะไปเจอกันที่มูเจโลฮะ ในอิตาลีก็อยู่อ้างอิงจากตารางเวลาของทางฝรั่งเศสได้นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะไกลกันนะเผลอๆเนี่ยอาจจะเวลาตรงกันเป๊ะหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยไปติดตามอย่างละเอียดเดี๋ยวจะลงไว้ในหน้าชุมชนตรงนี้แหละแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์นะครับฝากไปติดตามกันด้วยเนาะ สำหรับเรื่องราวของรายการ MotoGP วันนี้นะครับจะ นำเรื่องราวของสามนักแข่งชื่อดังนะครับมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาทั้งสามนะฮะเป็นวันที่มีโมเมนต์ที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว ดังนั้นก็จะพูดโดยรวมเลยนะครับทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็ก สำหรับนักแข่งสองคนมาจากรุ่นใหญ่ก็คือมาจาก MotoGP แจ็ค มิลเลอร์กับมาร์ค วิญญาเลสครับ แล้วก็อีกหนึ่งดาวรุ่งน้องใหม่ใน โมโตทรี นั่นก็คือเปโดร อคอสตา เอาเล่าเรื่องใครก่อนดีเอาเล่าเรื่องของนักแข่งหมายเลขสิบสองแล้วกันนะฮะมาร์ค วิญญาเลสจากทีม Yamaha วันนี้กลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงนะฮะอ่าก็ถ้าตามเวลาในบ้านเราประมาณช่วงเช้าๆนะครับก็เห็นทาง สื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook นะครับที่เป็นส่วนของท็อปกันเขาก็ โพสต์รูปนะครับก็คือแฟนสาวนะฮะก็ได้ไป คลอดนะครับคลอดลูกแล้วนะครับที่โรงพยาบาลก็ได้ลูกสาวมา รู้สึกจะตั้งชื่อว่าน้องน้องนีน่าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ขออภัยประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าในอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเป็นคุณพ่อมือใหม่ คิดว่าจะมีผลในการแข่งขันไหมทุกคน กับการที่เราเป็นคุณพ่อเราจะต้องรับผิดชอบกับอีกหนึ่งชีวิตที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่แน่นะครับคือถ้าถ้ามองถึงแง่ของการใช้ชีวิตแน่นอนว่ามันจะทำให้คนคนนั้นดูนิ่งขึ้น ดูสุขุมรอบคอบขึ้น รู้สึกว่าคิดหน้าคิดหลังมากยิ่งขึ้น หรือจะมองอีกมุมนึงก็คือถ้าบางคนหนักเกินไปก็อาจจะมีห่วงมากยิ่งขึ้นอย่างนั้นเอง แต่ถ้าเรามองในแง่บวกก็คืออาจจะทำให้มีสมาธิหรือว่า ลดความใจร้อนหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มีหลักเป็นหลักเป็นการมีเหตุมีผลขึ้นหรือเปล่าอ่านะครับถ้าถ้าถ้ามองแบบทั่วๆไปแต่ถ้าเป็น ไปมองในส่วนของเกมกีฬานะครับที่เขาต้องอยู่ในสนามเนี่ย อันนี้มันจะไป จะทำให้เรียกว่าเป็นห่วงลูกสาวนะครับอาจจะไม่กล้าที่จะบิดแรงหรือเปล่าอันนี้พูดแย่ๆแซวๆเล่นนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท็อปกันด้วยแล้วกันนะฮะในในในวันนี้ถือเป็นวันที่ยิ่งใหญ่วันหนึ่งของเขาเลยทีเดียวนะฮะ ที่จ่อๆมาอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นอเล็กลินของซูซูกิมั้งอเล็กลินตอนนี้แฟนสาวเขาก็น่าจะท้องก็น่าจะโตแล้วล่ะครับคิดว่าก็ไม่น่าจะเกิน สามสี่ เดือนนะผมผมคาดว่าประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวรอตามข่าวกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อันอีกอีกคนหนึ่งนะครับแจ็คมิลเลอร์นะฮะ แจ็คมิลเลอร์วันนี้มีเรื่องอะไรสำคัญกับเขาฮะก็คือเป็นเรื่องราวของการต่อสัญญาครับ การต่อสัญญาของต้นสังกัดก็คือ Ducati เนี่ยต่อให้เรียบร้อยในปีหน้าแต่เป็นสัญญาปีเดียวครับ เป็นสัญญาปีเดียวในปี สองพันยี่สิบสอง ก็จับคู่กับเปโก้เหมือนเดิม คือเปโก้ขึ้นมาในทีมใหญ่ในเปโก้ต่อสองปีครับในขณะที่แจ็คเขาต่อให้ปีเดียวเรียกว่าเป็นปีต่อปี มองแบบนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ารู้สึกค้างคาใจนะครับเอ๊ะทำไม Ducati จะต้องทำแบบนี้กับแจ็คด้วยคือคือไหนๆก็ฟอร์มดีขนาดนี้ทำไมไม่ต่อให้เป็นสองปีไปเลยนะฮะ แสดงว่ายังคงหวาดระแวงบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจในตัวแจ็คอยู่หรือเปล่า มันก็มองได้หลายมุมนะฮะทุกคนคือถ้าจะมองในมุมของทีมแข่งเองเนี่ย ทางทีมนะฮะผมมองว่าเป็นหนึ่งวิธีที่ใช้ผลักดันเราเราจะเรียกว่ากดดันมันมันก็ใช่นะครับ มันก็พูดยากนะไอ้เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนะจะบอกว่าเป็นผลักดันกดดันหรือว่า ทำให้นักแข่งเนี่ยเขากระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นก็ได้เพราะว่าถ้า ผลงานไม่ตามเป้าเนี่ยโอกาสที่จะหลุดไปก็มีนะ นี่ก็คือเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ผมคิดว่า น่าจะถูกนำมาพิจารณา นะฮะ คือแจ็คมิลเลอร์เราต้องยอมรับนะครับว่า เขาอาจจะเป็นนักแข่งที่ ประสบความสำเร็จแล้วล่ะในตอนนี้ก็คือสามารถชนะได้ถึงสองสนามติดกันเนี่ย แต่ต้องดูที่ความคงที่นะฮะ ความคงที่ของฟอร์มนะครับว่าว่าจะนิ่งแค่ไหน ซึ่งส่วนของตรงนี้ต่างหากนะครับที่มันจะทำให้นักแข่งสักคนหนึ่งสามารถที่จะมีลุ้นแชมป์โลกได้ เพราะว่าเราได้เห็น moment ในปีที่แล้วนะฮะมันอาจจะมีนักแข่งที่ เรียกว่าอาจจะฟอร์มมาร้อนแรงนะครับอย่างฟาบิโอ ควาตาราโรอย่างเงี้ยแล้วก็หายไป นักแข่งหลายคนก็ชนะนะครับใน ปีที่ผ่านมาแต่สุดท้ายคนที่อาจจะแบบว่าฟอร์มก็ไม่ได้ว่าหวือหวามากนะครับแต่แทบจะไม่พลาดเลยกล่าวคือเขานิ่งนั่นก็คือจอห์นเมียแชมป์โลกปีที่ผ่านมาของซูซูกิหมายเลขสามสิบหกเนี่ย แต่นั้นแจ็คก็คงจะต้องพิสูจน์อีกอีกเหมือนกันนะผมผมขอเดาใจทางผู้บริหารของ Ducati นะอาจจะมองว่า ในตอนนี้สำหรับปีต่อปีเนี่ยมัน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 เป็นการเรียกว่าทำให้นักแข่งเนี่ยเขาต้องดิ้นรนมากยิ่งขึ้น ผมว่านี่มันอาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่ช่วยผลักดันให้นักแข่งเนี่ยเขาก้าวไปยังฟอร์มอัน สุดยอดของตัวเองได้แล้ว Ducati เองก็จะได้มีเวลาพิจารณานะคือถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องผลักดันคนอื่นหรือเปล่า เราได้เห็นนะฮะว่า Ducati เองก็มีแผนครับ มีแผนที่จะทำรถแปดคันในปีหน้าเนี่ยนั่นเป็นข่าวออกมา ดังนั้นก็จะผลักดันนักแข่งที่เป็นนักแข่ง บ้านเกิดเรียกว่าใช้หลักการทำทีมแบบชาตินิยมนะฮะ จริงๆ Ducati ผมยังมองนะครับว่าพวกเขาอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆในกับนักแข่งที่มาจากอิตาลีนะ ถ้าถ้าเลือกได้ผมผมเข้าใจว่าอย่างนั้นครับ ดังนั้นการที่แจ็คเป็นนักแข่งจากออสเตรเลียมาแบบนี้โอเคเขาอาจจะอยู่ Ducati มาอย่างยาวนานแล้วในทีมรองพรามักเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาทีมใหญ่แล้วเนี่ย ในในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าทั้งเปกโก้แล้วก็ทั้งแจ็คเนี่ย ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแรงสูสีคู่คี่กัน จริงอยู่นะครับว่าแจ็คอาจจะชนะมาตั้งสองสนามติดในขณะที่เปโก้ยังไม่เคยชนะเลย ดังนั้นจุดนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะฮะว่าแสดงว่าสนามที่แจ็ค เขาไม่ชนะนะก็คือฟอร์มเขาร่วงลงไป เห็นไหมฮะในขณะที่เปโก้ยังยังยังไม่ได้ขึ้นโพเดียมอันดับหนึ่งเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคะแนนเนี่ยตามหลังแฟบแค่แต้มเดียวจี้มาติดๆแล้วตอนนี้ ดังนั้นการที่ตัดสินใจในในแบบนี้ก็ต้องต้องรอลุ้นหน่อยนะฮะว่า มันจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับผลงานของแจ็คจะมีผลมากน้อยเพียงใด แต่มองในอีกเหตุผลเหตุอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาต่อรีบรีบต่อเนี่ยรีบประกาศเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะไปประกาศ ในนู่นนะครับอาจจะเสร็จสิ้นจากมูเจโร่ไปหรือว่าอาจจะก่อนหน้านู้นช่วง ช่วงซัมเมอร์ แต่ รีบประกาศตอนนี้เพื่อที่จะให้นักแข่งเนี่ยรู้สึกว่า ศรัทธาในต้นสังกัดมากยิ่งขึ้นสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับนักแข่งมากยิ่งขึ้น นะครับตรงนี้คิดว่ามีส่วนอยู่เหมือนกันนะ นักแข่งฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับตอนนี้กำลังมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง ดังนั้น สิ่งที่มันจะเรียกว่าสร้างขวัญกำลังใจได้มากขึ้นก็คือการที่จะแบบว่าบอกว่าเฮ้ย ปีหน้าเรายังคงร่วมงานกันอยู่นะ อ่านะครับทั้งที่ผ่านไปแค่ห้าสนามนี่ก็ต่อสัญญาให้แล้วเนี่ย ดังนั้นผมว่าแจ็คก็คงไม่ตะกิดตะขวงใจอะไรหรอกกลับจะรู้สึกดีใจรู้สึกว่าเป็นพลัง เชิงบวกอันยอดเยี่ยมเสียด้วยซ้ำนะครับที่ต่อให้เร็วขนาดนี้ นะฮะ อ่านั่นก็ถือถือว่าดีใจด้วยแล้วกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งแจ็คก็มีมีโอกาสนะที่จะไป โชว์ผลงานได้ดีในสุดสัปดาห์นี้ด้วยเพราะว่ามูเจโร่เนี่ยถ้าอากาศเป็นใจไม่มีฝนไม่มีอะไรซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มี เราอาจจะได้เห็น moment ในปี สองพันสิบเก้า นะครับที่ Ducati กับ Honda เนี่ยโอ้โหนะ battle กันอย่างมันเร้าใจจริงๆนะฮะตรงนั้นผมว่าเชื่อว่าหลายคนยังไม่ลืมช็อตที่ Ducati กับมาร์คมาเกสเนี่ยดวลกันนะฮะอันนั้นก็คือชัยชนะ แบบว่าคู่ขี้สูสีกันตลอดทั้งเกมเลยทีเดียวนะฮะอ่ะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวว่ากันถึงส่วนของ Ducati คนหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมคุณปุ้ยไม่เคยพูดถึงฮอเฮมาตินเลยหรือจะพูดไปแล้วนะฮะอ่ะมาตินก็ น่าจะค่อนข้างชัดเจนแล้วนะฮะแม้ว่าจะลงสนามได้ในวันนี้ลงไปซ้อมนะครับผมเห็นเอารถรถ production ลงไปซ้อมอยู่ แต่ก็น่าจะลงไม่ได้ชัวร์ๆนะฮะในเกมการแข่งขันที่ อิตาลีสุดสัปดาห์นี้ครับเป็นหน้าที่ของมิเชลเพโรไปเรียบร้อยนะฮะตรงนั้นก็คงจะโฟกัสไปที่นู่นนะครับสนามถัดไปคาตาลุญญาที่สเปนแล้วกันเนาะ อ่ะจากรุ่นพี่สองคนในพรีเมียร์คลาส MotoGP ฮะทั้งแจ็คทั้งท็อปกันคราวนี้มาว่าที่ เอเลี่ยนน้อยเอเลี่ยนคนใหม่หรือเปล่า <laughs> หลายคนอาจจะตั้งฉายาว่านี่ก็คือโคลนนิ่งมาร์คมาร์เกสมาไหมครับเปโดร อคอสตาครับ คราวนี้วันนี้เป็นวันเกิดของเขาฮะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยล่ะอ่าวันวันเกิดของทุกคนมันก็ต้องยิ่งใหญ่กันอยู่แล้ว สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์พอดีครับนักแข่งที่เรียกว่าร้อนแรงที่สุดแล้วล่ะในโมโตสามตอนนี้เพราะว่าคะแนนนำลิ่วเลยนะคะแนนสะสม จริงอยู่นะครับว่าแม้จะไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะฮะในเลอมองที่ผ่านมาเพราะว่าหลุดไปแล้วหลุดอีกนะครับแต่ก็ยังกลับคืนมาติด top top เจ็ดอยู่นะฮะ นั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตอนนี้คะแนนทิ้งห่างเกือบจะเท่าตัวเลยนะครับกับอันดับสอง ผ่านไปทั้งหมดห้าสนามเนี่ยนะฮะ ดังนั้นหลายคนก็เลยเลยมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าในปีหน้าเนี่ย เขาก็จะอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ แล้วปีหน้าสามารถที่จะลงแข่ง MotoGP ได้ถ้าอายุครบ สิบแปด เนี่ยแต่มันก็จะมาครบเอาตอนตอนที่มันผ่านไปประมาณนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะพูดที่เล่นที่จริงนะฮะว่า ผลักดันขึ้น MotoGP ไปเลย นะไม่ต้องให้อยู่ใน โมโต ทู หรอก เพราะว่าตอนนี้เด็กมันกำลังมีของนะฮะมันกำลังขึ้นไง ฟอร์มมันกำลังขึ้น ดังนั้นก็สิบแปดเนี่ยพลังหนุ่มนะฮะความฟิตความใจความอะไรเนี่ยมานะฮะ อันนี้อาจจะมีเผลอๆอาจจะมีแมวมองสักทีมไหนทีมหนึ่งหรือเปล่าครับใน MotoGP ตอนนี้ที่ <coughs> จับจ้องอยู่ หรือแม้กระทั่งใน โมโต ทู ก็ตามเนี่ย นะฮะเพราะว่า ผ่านไปห้าสนามมันค่อนข้างขาดลอยไงเขาบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าเขาเหนือกว่า ทุกคนในสนามอย่างเห็นได้เห็นได้ชัดนะครับถึงความแตกต่าง ดังนั้นถ้าจะไปเก็บไว้ใน รุ่นเล็กอยู่หรือว่าเก็บไว้ในรุ่นกลางมันจะเสียของหรือเปล่าอันนี้กูรูหลายๆท่านในต่างประเทศก็วิเคราะห์วิจารณ์มาประมาณนี้ ถามว่ามันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไหมก็เคยเกิดขึ้นครับไม่ใช่ว่าสิ่งใหม่นะ อย่างแจ็คมิลเลอร์ที่เรากำลังคุยเรื่องเขาไปตะกี้เนี่ยนะฮะแจ็คมิลเลอร์ก็ไม่เคยแข่งโมโตทูนะ อ่าก็แข่งในโมโตสามครับ แข่งในโมโตสามก็อาจจะไม่ได้เป็นคว้าแชมป์โลกเหมือนกับคนอื่นเขานะแต่ ก็มีแมวมองฮะแมวมองก็จากทาง Honda ดึงขึ้นมานะฮะ อ่าจากทางซูเฮนามาโมโตะแล้วก็ทั้ง ริวิโอซัปโปนะครับสมัยนั้นก็คุมเรปโซฮอนด้าอยู่เนี่ย อันนี้ก็เห็นนะฮะก็เลยดึงพยายามผลักดันดึงแจ็คขึ้นมา ดึงขึ้นมาตอนนั้นแต่ก็เสียดายนะครับที่ดึงขึ้นมาใน ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยมันมันไม่มีเก้าอี้ทีมใหญ่ว่างให้ตอนนั้นก็ไปอยู่ Mark วี ดี เอส ใช่ไหมล่ะก็โดย support เครื่องยนต์โดย Honda นี่แหละนะฮะ ก็ต้อง ก็เป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นเด็กสร้างของของ Honda ในในตอนนั้นแต่สุดท้ายไปไปมาๆก็ นั่นแหละฮะ อยู่กับ Honda แล้วปุ๊บก็ย้ายมาอยู่ Ducati แล้วก็อยู่ยาวเลย นี่ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่านั่นคือตั้งแต่หกปีเจ็ดปีที่แล้วนะครับเขายังมีความคิดเลยนะว่าถ้าใครมีเขาเรียกว่าอะไรนะแบบอาจจะมีแมวมองไปส่องส่องดูว่าเฮ้ยคนนี้เด็กคนนี้มันมีของมันต้องรีบปั้นต้องรีบเอาขึ้นมาอ่านะฮะ หลังจากที่อาจจะเคยเกิดขึ้นกับแจ็คมิลเลอร์มาก่อนแล้วเราก็สังเกตเห็นนะครับว่าจริงอยู่นะฮะอาจจะมีนักแข่งที่ผ่านมาจากโมโตทูเนี่ยแต่นักแข่งบางคนก็อายุน้อยๆอยู่ทั้งนั้นนะฮะ อย่างเลโคน่าอย่างเงี้ยอย่างควาตาราโร่เห็นไหมครับถูกผลักดันขึ้นมารุ่นใหญ่ทั้งที่อายุแค่ยี่สิบเอง ตัวเปิดจริงๆเนี่ยก็คืออาจจะเป็นก่อนหน้านั้นก่อนหน้าแจ็คมิลเลอร์อีกด้วยซ้ำนั่นก็คือมาร์คมาร์เกซฮะ <laughs> มาร์คมาร์เกซก็ขึ้นมาใน MotoGP เนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบปีแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง แต่เปโดร อคอสตาจะสร้างเรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่หรือเปล่าครับ กับการที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบแล้วเราได้ขึ้นมาอันนี้ผมพูด ผมผมพูดไปส่งๆไปอย่างนั้นนะฮะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะจริงไม่จริงนะอย่าอย่าเพิ่งไปคิดตามเยอะนะครับ คือผมอยากจะบอกว่า MotoGP กติกาของเขาก็คืออายุสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะถึงถึงสามารถที่จะลงแข่งได้ เอ๊แต่ถ้าเกิดว่า ถูกขึ้นมาได้จริงแล้ว ในช่วงประมาณสัก สี่ห้า สนามแรกเนี่ยจะไปอยู่ไหนนะฮะทุกคน จะไปอยู่ไหนครับเออมันน่าคิดนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันครับอืมก็เอาคอยดูกันต่อไปว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับที่นำมาเล่านำมาบอกนะครับพอหอมปากหอมคอสำหรับความเคลื่อนไหวที่มันเป็นเรื่องดีๆเป็นข่าวดีๆความจริงมันก็อาจจะมีนักแข่งหลายๆคนอยู่นะครับที่ที่เคลื่อนไหวในในตอนนี้เดี๋ยวขอยกยอดไปคุยในคลิปรายการพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปดีกว่าตอนนี้ก็หลีกทางให้กับมาฟริกวินยาเลสนะครับคุณคุณพ่อหน้าใหม่ป้ายแดงนะครับวันนี้ได้ลูกสาวไปแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับสำหรับ Ducati ที่ต่อสัญญาให้กับเขาหนึ่งปีเรียบร้อยแล้วก็วันเกิดสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ของเจ้าหนูเปโดร อคอสตานะฮะทุกคน เดี๋ยวเรื่องของ คิว แอนด์ เอ นะครับผมก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนอย่างไรนะฮะขออภัยจริงๆตอนแรกผมก็ว่าจะไปโพสต์ในหน้าชุมชนนั่นแหละว่าจะไปขอความคิดเห็นหน่อยนะฮะว่า ทุกคนอยากให้อยากถามอะไรผมอยากบอกอะไรผมแล้วผมก็จะเอาเอามาเล่าแต่ไปไปมาๆก็ไม่ได้ทำซะงั้นนะครับสงสัยคงจะต้อง ยกยอดไป นู่นนะฮะในสุดสัปดาห์หรือเปล่านะครับเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้ไม่มีฟอร์มูล่าวันฮะ ดังนั้นแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะไลฟ์สดหลังแข่งกันได้หรืออาจจะไปคุยกันตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนโอเคนะครับท้ายคลิปก็ขอออกนอกเรื่อง MotoGP นิดนึงนะครับผมก็อยู่ชลบุรีตรงนี้เนี่ย ข่าวสารออกมาทุกวี่ทุกวันนะในเรื่องของโควิดนะครับโดยเฉพาะในแถวนิคมอุตสาหกรรมในตัวเมืองชลครับโรงงานก็ปิดไป สามสี่ แห่งถ้าที่ผมรู้หรืออาจจะปิดมากกว่านั้นนะฮะมีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเยอะนะครับเยอะอยู่นะดังนั้นก็ฝากทุกคนแล้วกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในชลบุรีหรือว่าจะไปอยู่ในตรงไหนที่มันมีข่าวการแพร่เชื้อติดเชื้อเยอะๆเนี่ย อันนี้เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับไปไหนมาไหนยังไงก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะ จะหยิบจับอะไรกินหยิบจับอะไรเข้าปากหรือว่าจะจับหน้าจับตาจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับอย่าอย่าไปแบบว่าพอไปจับอะไรนะอาจจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เอยไปจับราวสะพานไปจับอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเหนื่อยมาลูบหน้าลูบตาอะไรเงี้ยอันนี้โอกาสที่จะติดเชื้อก็มีนะครับเพราะว่า มันก็อยู่ในสารคัดหลั่งนะฮะดังนั้นก็ถือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็คาดแมสพกแมสนะก่อนจะถอดก่อนจะใส่ก็เช็คมือล้างมือล้างอะไรให้ดีแล้วกันเป็นห่วงเป็นใยทุกคนจริงๆนะครับเห็นสภาพที่อยู่ในชลบุรีเพื่อนๆผมหลายคนก็อยู่ที่นี่นะครับก็ส่งข่าวหากันก็รู้สึกว่าโอ้เหนื่อยใจแทนจริงๆนะฮะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ